สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ อุ๊ย แม่จูนเพ็ญชุลีโพสต์ ฝากหนึ่งคำถามหลังจ๊ะโอ๋ออกโหนกระแส กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับจ๊ะโอ๋งามพริ้ง หลังอดีตสามีออกมาแฉเรื่องราวต่างๆร้อนฉ่าสนั่นโลกออนไลน์ จนกระทั่งตั้มอดีตสามีออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส ในขณะที่วันนี้ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ๊ะโอ๋ก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ในเรื่องราวต่างๆกับอดีตสามีที่เรียกได้ว่าหนังคนละม้วนเลยทีเดียว แต่ล่าสุดแม่จูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว อดีตภรรยาของหนุ่มกะลาได้เคลื่อนไหวทันที โดยโพสต์เฟซบุ๊กจูน เพ็ญชุ ระบุข้อความสั้นๆ แต่มีจี๊ดบอกว่า ฝากหนึ่งคำถามค่ะ สี่ล้านจะจ่ายกี่โมงคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแม่จูนแชร์บทสรุปคดีจากทนายที่บอกว่า ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น จ่าย สี่ล้านบาท เช่นเดิมขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นอย่างไร